บ่วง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 ก็ซื้อสี่สิบกรัม
ไม่มีจริงๆไม่มีไม่มี ห่วงไม่ขายไม่ขาย
สี่สิบกรัมก็ซื้อมา
ซื้อเท่าไหร่อ่ะ
เออฝนทั้งบ่วงเลยกี่
เออ เดี๋ยวเออไม่ต้องฝนอย่างนี้ก่อนดีกว่านี้เอาเป็นโอ้โหพระยังไม่จบเลยจะไปซื้อทองอีกแล้ว เอก
เรื่องทุกอย่างเลย
เอาเป็นอย่างๆดิกูนี่โอ้โหสมองปวดไปครึ่งเลยไอ้เหี้ยมียาไมเกรนไหมวะ ขอยาไมเกรนหน่อยเลยโอ้โหซื้อพระ นี่ซื้อพระเป็นแสนยังไม่ไม่นานขนาดนี้เลยเนี่ย
เออก็เสียก็ต่อยผมไม่โดนเลยก็เริ่ม
<laughs> พอแล้ว
นี่ผมเนี่ย
มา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 
เขาบอกขายได้หลักหมื่นไม่ไม่ถึง
เออมาเดี๋ยวพี่ขายเอง
ข้างสีดินดำหลังครับ
เอางี้นะเอาแบบแบบได้เสียเอาหกสิบห้าได้เอาไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่ลดน้อยอ่ะ
พี่ขายได้เกินพี่ขายได้เกินพี่ขายได้เกิน
มาลดน้อยอ่ะ
พี่ขายได้เกินไม่หลอกจริงๆไม่หลอกครับ
ห้าห้า คมคมเหมือน ขอให้น้องหน่อย
ขอพี่ขอพี่พี่ขายได้เกินกว่าเราเชื่อพี่นะครับ
เอาไม่อยากขายได้แบบพี่
พี่ไม่ก็พี่ใช้อ่ะเราใช้ระยะทางในการเดินมา
อ่า
แล้วเรารู้มุมจะขายใครเราก็ต้องเออบางครั้งบางทีก็หลบไปพี่ไปพี่เดิน
ก็พาน้องเดินไปด้วยดิไปด้วยกันเออโอ้
มันไม่ได้ดิโหข้างหลังอีกสองสามคนนู่น
ไม่อันนั้นก็นี่ลูกน้องนี่ไม่เกี่ยวพาน้องเดินไปด้วย
ไม่ใช่นี่มันน้องลูกน้องไม่ได้นี่น้อง
คือเขาบอกว่าเดินคนเดียวอ่ะมันไปไม่ได้ไกลหรอก
โอ้โหลำพังไอ้ที่เดินด้วยก็ประคองไม่รู้จะหวาดไหวแล้ว
แต่ถ้าเดินสองคนมันไปได้ไกลอย่างน้อยพี่หมดแรงผมพาพี่ขี่หลังไม่ได้นะ
แล้ว โอ้โหเอกมันนานแล้วเปลือง นี่ถ้าเกิดเป็นม้วนฟิล์มแบบเมื่อก่อนนี่มันไปสามม้วนแล้วเนี่ยนี่ยังไม่จบเคสเลย
เออถอยน้องหน่อยดีพี่เอ็งถอยเลย
ไม่เอาแล้วพอแล้ว ไม่ถอยเอ๊โดนนะเอ๊ยังโดนนะเมื่อกี้
เออ เดินหน้าหน่อยยังไงเขาต่ออะไรเขาต่ออะไร
ไม่ใช่เดินหน้าหน่อย เมื่อกี้ต่อสี่สิบห้า
ต่อสี่ อ่าขายอะไร
จบจบไปห้าสิบห้า
อ่าให้ผมต่ออะไรต่อห้าสิบ
อ่ามา อะไรห้าสิบ
ก็ต่อห้าสิบ
ไม่ได้
ต่อห้าสิบแล้วพี่เอาอะไรเอาหกห้า
เอาหกสิบห้าไง
ถอยให้เท่ากันได้ไหม
ไม่ถอยไม่ถอยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ให้เท่ากันได้ไหม อ้าวแล้วมันก็น้องน้องไม่เท่ากันดิท่านเนี่ย
มันก็ไม่ได้ไม่เท่ากันมันระยะกระทะขายไม่เท่ากันระยะคานี้ขายได้เยอะกว่าครับ
เออ อันนี้ขายได้เท่าไหร่
เอามือพี่เลยมะเนี่ยขายได้เลยเนี่ยเดี๋ยวเดินไปที่เลยแปดสิบ
อ่า อ่าแปดสิบ
อ่ามาจบ
เอาไอ้เพิ่งดิ น้องขายได้หกสิบ
แล้ว
แบ่งน้องไป
ไม่ได้แล้วจะแบ่งได้ไงอ่ะพี่พี่มากกว่าสองพันแล้วจริงๆเราต้องหลบให้พี่
อ๋อเลย
เออหลบให้พี่ต้องหลบให้พี่กินให้พี่กินเดี๋ยวค่อยเอาหน้ามา
เอาเนี่ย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 อยากลองเล่นลองเล่นเล่น
ไม่เอาไม่ต้องลอง
น้อย
ไม่ต้องลอง
ไอ้คำมันจบเลย
ไม่ไม่มี
ไม่รู้ขายเท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมผมซื้อมา
เอาเป็นว่าเป็นว่าขายไม่ไหร่เท่าไหร่ไม่รู้พี่ขายได้ พี่ขอไว้กิน ไอ้ที่พากูวะเนี่ยไอ้สัตว์พาก็พากูเอง
แล้ว
เนี่ยจนกูต้องไม่ร้องขอมึงแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยคุยไปคุยมากลายเป็นพามันไปซะแล้ว เอามา เอา เอาหัวเราะเฉยเอาไอ้เหี้ยหัวเราะอะไรเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวดิ
มา มานี่
เออให้น้องทำกินหน่อย
ไม่เอา
นิดนึงนิดนึง แหมกินกันเยอะกว่านี้อีกหน่อยเดียวเออ
เออกินกันเยอะกว่านี้นั่นแหละร้อยครึ่งร้อยนี่เหนื่อยมากเลยจริงมาแล้ว
หน่อยเดียวหน่อยเดียวเอง
ไม่เอา
ถอยน้อยคำ
ไม่ถอย
ถอยมาแล้วพี่ผมก็ขึ้นมาแล้วแต่เจอก็เจอคนระหว่างทางเลยให้ผมวิ่งให้ผมว่ายน้ำมาพี่เดียวมันก็เหนื่อย
อะไร ระหว่างทางคืออะไร ก็หกสิบห้าไง
เออคนระหว่างทางก็ลงมาเจอกลางแม่น้ำลงมาเจอกลางแม่น้ำ
ดูดิพี่เขายังเดินกลับแล้วเลยเห็นปะเมื่อคุยตั้งนานยังไม่จบสักที ไม่เอาหกสิบห้า
ว่ายน้ำไม่เป็น
เรา
มันเหนื่อยให้ผมเปียกน้ำคนเดียวนะพี่ก็แม่งไม่ได้เปียกน้ำผมขึ้นไปหาฝั่งพี่อย่างเดียวเลย
นี่ไอ้นี่มัน นี่พระกูเนี่ย
เออ ลงมาเจอ
เอาไอ้เหี้ยมึงไปเป็นไปเป็นพระมึงตอนไหนเนี่ย ไอ้เอก มาดิว
พี่พี่เอไม่กลับบ้านแล้วเนี่ยไม่กลับแล้วรู้ไม่กล้า
ไปแล้วกลับแล้ว
ไม่กลับบ้านแล้ว
โหไม่ไหวแล้ว ดูแล้วก็คุยกับเอกนานเลยไม่รอแล้ว
ไม่กลับบ้านแล้วเนี่ยโอ้โห
มาแล้ว
หมูเลยนะวันนี้ใช่ไหม เฮ้ยจมูกไปโดนแล้วแจ๋วเลย
เออ
เอาให้น้องทำ
อะไรอีกคำหนึ่ง
คำหนึ่ง
ไม่เอา
จบเลยคำจ่ายเงินสดไม่ต้องเสียดอกเบี้ย
หกสิบอ้าว เย็ดแม่ถ้าลงจากนี้กูไม่ถอยแล้วเย็ดแม่ก็ทะเลาะกันไปเลยแล้วกันไอ้เหี้ยไม่ต้องคุยแล้ว
เออ
ทะเลาะกันไปเลยเอาใส่ถุง
เออ
เฮ้ยเหี้ยแม่งเอ้ย หายไปอีกห้าร้อยอีกโก